สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ohmyworld789 วันนี้เรามาเรียนลายที่ 2 กันนะคะ ลายที่ 2 เราเรียกว่า Outline Stitch ลายนี้ เราปักออกมาแล้วมันจะเป็นเกลียว วิธีการปักแทงเข็มแรกขึ้นที่จุดต้นกำเนิด แล้วก็ปักไปอีกฝั่งทางขวาเล็กน้อย ได้ให้สุดแล้วปักตรงที่เข็มรอบแรกลง ปักลงไป ตามภาพเลยนะคะ ปักขึ้น แล้วปักไปทางฝั่งขวาแนวตรงเดียวกัน มือข้างซ้ายจับเชือกไว้นะคะ แล้วแทงขึ้นแล้วก็ปักลง ปักขึ้น มันจะเป็นเกลียวสวย เราใช้ปักก้านของใบไม้ลำต้นของต้นไม้ ใช้ปักตัวอักษรได้นะคะ ความสม่ำเสมอสำคัญนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ น้ำหนักมือ และความสม่ำเสมอของช่อง จะสวยขึ้นไปเรื่อยๆ ทางช่องเราก็ฝึกเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณตามคำแนะนำมาจากหลังบ้าน ให้เราฝึก แบบหลายๆแบบ จะได้ปักได้ถูกต้องนะคะ ผลงานของเราก็ เห็นดังวิดีโอ สังเกตหลังๆมา ความสม่ำเสมอของเส้นด้ายเกลียวนะคะ อยู่ในขั้นตอนอยู่ในแบบที่สวย น้ำหนักมือลงตัวจบไปแล้ว